สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอกสารสำคัญชิ้นหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการศึกษาแล้วก็การป้องกันยาเสพติดในไทยเลยค่ะ ชื่อว่ารู้คิดรู้ทัน ป้องกันยาเสพติด หรือ Be Smart Say No to Drugs ค่ะ เอกสารนี้เอ่อเหมือนเป็นความร่วมมือของหลายหน่วยงานเลยนะคะ หลักๆ ก็สำนักงานปปส กับกระทรวงศึกษาธิการค่ะทำเมื่อปี หกสิบสี่ นะคะ แต่ก็มีหน่วยงานอื่นด้วยอย่างมหาดไทย กทม ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเลย ก็เหมือนเป็นแผนที่ให้คุณครูนะคะ ใช้สร้างเกราะป้องกันยาเสพติดให้นักเรียน
ครับ คือหัวใจสำคัญของคู่มือนี้เนี่ยผมว่ามันต่างจากเดิมๆนิดหน่อย คือไม่ได้เน้นแค่ให้ข้อมูลเรื่องยาเสพติดอย่างเดียวนะครับ แต่จะเน้นไปที่เอ่อการสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตให้เด็กๆ ผ่านการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าทักษะชีวิต หรือ life skills นะครับ แนวคิดมาจากคล้ายๆ กับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคเลยครับ สร้างภูมิจากข้างใน
หูวัคซีนชีวิตฟังดูน่าสนใจมากเลยครับ งั้นวันนี้เรามาดูกันหน่อยดีไหมคะว่า หน้าตาวัคซีนที่ว่าเนี่ยเป็นยังไง แล้วคู่มือเล่มนี้เขาเสนอวิธีสร้างภูมิคุ้มกันให้น้องๆ ตั้งแต่ประถม ไปจนถึงมัธยมเลยได้ยังไงบ้าง เริ่มตรงนี้ก่อนเลยทำไมต้องมีคู่มือแบบนี้ขึ้นมาเฉพาะเลยคะ คือปัญหายาเสพติดนี่มันกระทบเยอะจริงๆนะคะ โดยเฉพาะกับเด็กๆ เยาวชนเราซึ่งเอ่อก็เป็นอนาคตของชาติ แล้วก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเปราะบาง คู่มือนี้เลยเน้นมากๆ เรื่องการป้องกันใช่ไหมคะตั้งแต่เนิ่นๆเลย
ใช่ครับ เน้นป้องกันตั้งแต่ต้นทาง
ไม่ใช่แค่ท่องว่ายาไม่ดี แต่ต้องให้เด็ก รู้จักคิด รู้จักวิเคราะห์ แล้วก็ที่สำคัญกล้าปฏิเสธให้เป็นด้วย
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก การป้องกันแต่เนิ่นๆนี่คือหัวใจเลย แล้วเครื่องมือที่คู่มือนี้ใช้ ที่เราเรียกว่าวัคซีนชีวิตเนี่ย ก็คือการพัฒนาทักษะชีวิตหรือ life skills นี่แหละครับ ซึ่งในคู่มือเขาสรุปองค์ประกอบหลักๆ ไว้สี่ด้านนะครับ ที่มันสัมพันธ์กัน หนึ่งก็คือการตระหนักรู้แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็ผู้อื่น อันนี้หมายถึงเอ่อรู้จักตัวเอง เข้าใจจุดเด่นจุดด้อย ยอมรับความแตกต่างได้ ภูมิใจในตัวเองแล้วก็เคารพคนอื่นด้วย
อืม ค่ะ เข้าใจตัวเองเคารพคนอื่น
สอง คือ การคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ แล้วก็แก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ อันนี้สำคัญมากในยุคนี้เลยนะ ข้อมูลมันเยอะ ต้องแยกแยะได้ รู้เท่าทันสื่อ แล้วก็ตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล
ค่ะ เรื่องข้อมูลนี่จริงเลยค่ะ เยอะมาก
สาม คือการจัดการกับอารมณ์และความเครียดครับ ต้องรู้ทันอารมณ์ตัวเองนะ รู้ว่าเครียดจากอะไร แล้วก็มีวิธีผ่อนคลายที่มันเออสร้างสรรค์ไม่ไปพึ่งทางผิดๆอย่างยาเสพติด
ค่ะ การจัดการอารมณ์นี่ก็สำคัญมาก
และสุดท้าย สี่ คือการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น อันนี้ก็รวมหมดเลย ทั้งการสื่อสาร ฟัง พูด แสดงออก ปฏิเสธในเรื่องสิ่งเสี่ยง ขอความช่วยเหลือเป็น แล้วก็ทำงานกับคนอื่นได้
ฟังดูแล้วเป็นชุดทักษะที่แบบว่าจำเป็นกับการใช้ชีวิตมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องยาเสพติดอย่างเดียว คำถามคือแล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ คุณครูจะเอาไปสอนเด็กๆยังไง คู่มือเขามีแนวทางให้ชัดเจนไหมคะ หรือว่าจะกลายเป็นภาระงานเพิ่มของคุณครูไว้อีก
อ๋อ ตรงนี้เขาคิดมาดีครับ คือพยายามออกแบบมาให้บูรณาการเข้าไปได้เลย ไม่ต้องเป็นภาระเพิ่มมาก โดยเฉพาะในกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา อันนี้เนื้อหามันสอดคล้องกันตามหลักสูตรแกนกลางปี ห้าสิบเอ็ด อยู่แล้ว
อ๋อ คือสอดคล้องกับหลักสูตรอยู่แล้ว
ครับ แต่ก็ยืดหยุ่นนะครับ ไม่ได้จำกัดแค่นั้น คุณครูอาจจะเอาไปปรับใช้ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนก็ได้ คาบโฮมรูม หรือแม้แต่สอดแทรกในวิชาอื่นตามความเหมาะสมของโรงเรียนเลยครับ
หมายความว่าไม่ต้องตั้งเป็นวิชาใหม่ขึ้นมา แต่เป็นการเอาไปผสมผสานกับสิ่งที่สอนอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ เพื่อให้คุณครูใช้สะดวกขึ้น โครงสร้างคู่มือก็แบ่งไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ มี สาม ตอนหลักๆ ตอนแรกก็จะเป็นแนวคิดความสำคัญของทักษะชีวิตกับการป้องกันยาเสพติด ตอนที่ สอง อันเนี้ยเนื้อหาหลักเลย คือแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อันเนี้ยจะแยกตามระดับชั้นเลยนะครับ ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงม หก แล้วก็ตอนสุดท้ายจะเป็นองค์ความรู้เรื่องยาเสพติดโดยตรง ประเภท โทษกฎหมาย ทักษะที่จำเป็นต้องรู้ อะไรพวกนี้ครับ
การที่ออกแบบกิจกรรมแยกตามระดับชั้นนี่หนูว่าน่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่าเขาคำนึงถึงพัฒนาการของเด็กแต่ละวัยจริง ๆ ไม่ใช่สอนเหมือนกันหมด
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นจุดเด่นเลย คือเขาวิเคราะห์มาเลยว่า ตัวชี้วัดในหลักสูตร พฤติกรรมทักษะชีวิตที่อยากให้เกิด สมรรถนะเรื่องยาเสพติดที่ควรมีในแต่ละชั้นปีเนี่ย มันเชื่อมโยงกันยังไง แล้วก็ออกแบบกิจกรรมตัวอย่างมาให้สอดคล้องกัน
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมคะว่ากิจกรรมของเด็กเล็ก ๆ อย่างป หนึ่ง กับพี่โตๆอย่างมปลาย มันต่างกันยังไงบ้าง
ได้ครับได้ครับ อย่างเช่น ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง หรือป หนึ่ง เนี่ย กิจกรรมก็จะเน้นพื้นฐานมากๆเลยครับ เช่น การแยกแยะสิ่งใกล้ตัวว่าอะไรเป็นยาเสพติด อะไรไม่ใช่ การสังเกตคนแปลกหน้า การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่ไว้ใจ อาจจะมีกิจกรรมชื่อน่ารักน่ารักอย่างหนูแยกแยะได้ อาจจะใช้บัตรภาพให้เด็กดู หรือคนที่ต้องสงสัย สอนให้สังเกตท่าทางคนแปลกหน้า วิธีเลี่ยงอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ง่ายๆ เหมาะกับเด็กป หนึ่ง เลยนะคะ
พอขยับมาเป็นป สอง ก็จะเริ่มให้ข้อมูลเพิ่มขึ้นนิดหน่อย เช่น ผลกระทบเบื้องต้นของยาเสพติดกับสมอง ความสำคัญของการดูแลสมอง อาจจะมีกิจกรรมชื่อ สมองพังเพราะยาเสพติด ใช้รูปหรือวิดีโอ หรืออาจจะเป็นเกมง่ายๆ อย่างบันไดงูที่สอดแทรกความรู้เรื่องโทษภัยยาเสพติดเข้าไป
อืม ค่ะ
พอโตขึ้นมาหน่อยอย่างม หนึ่ง เนี่ย เด็กๆ เริ่มเข้าสู่โลกออนไลน์มากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โซเชียลมีเดียมาเต็มเลย
กิจกรรมก็จะเน้นเรื่องทักษะการรู้เท่าทันสื่อ การวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสาร การเช็คก่อนเชื่อ ก่อนแชร์ต่อ อย่างกิจกรรมเท่าทันสื่อ หรือชัวร์ก่อนแชร์ อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งสำคัญมากจริง ๆ ในยุคนี้
จริงค่ะ สำคัญมาก
และพอถึงระดับโตสุดเลยม หก เนี่ย กิจกรรมก็จะเน้นไปที่การมีส่วนร่วม การรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้น เช่น สนับสนุนให้คิดทำโครงงานรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในโรงเรียนในชุมชน หรืออาจจะมีกิจกรรมแบบพี่ดูแลน้อง อย่าง Big Brothers พี่ใหญ่ใจโต ให้พี่ม หก เป็นแบบอย่างที่ดี ช่วยแนะนำน้องๆ
โห จะเห็นเลยนะคะว่ากิจกรรมมันไล่ระดับความซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆ ตามวัยตามวุฒิภาวะเลย จากเรื่องใกล้ตัวมากๆ ไปสู่การคิดวิเคราะห์ที่ซับซ้อนขึ้น แล้วก็การมีส่วนร่วมกับสังคมเมื่อโตขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็นอกจากกิจกรรมในห้องเรียนนะครับ คู่มือยังพูดถึงเรื่องสำคัญอีกอย่าง คือการสร้างสภาพแวดล้อมในโรงเรียนที่มันเอื้อต่อการป้องกันยาเสพติดด้วย
อ๋อ ไม่ใช่แค่สอนอย่างเดียว
ครับ ไม่ใช่แค่สอน แต่ต้องสร้างระบบนิเวศที่ปลอดภัย ที่สนับสนุนเด็กๆ ไปพร้อมกันด้วย
แล้วระบบนิเวศที่ว่านี่มันครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็มีหลายอย่างครับ เช่น การพัฒนาระบบข้อมูลนักเรียน ให้ละเอียดพอให้ครูรู้จักเข้าใจเด็กเป็นรายบุคคล สังเกตสัญญาณเตือนได้เร็ว การมีระบบการให้คำปรึกษาที่เข้าถึงง่าย มีประสิทธิภาพ ทั้งครูที่ปรึกษา ครูแนะแนว หรือแม้แต่ระบบเพื่อนช่วยเพื่อน การมีระบบเฝ้าระวัง ปัญหาในโรงเรียน มีช่องทางแจ้งเบาะแสที่ปลอดภัย เป็นความลับ แล้วก็สุดท้ายคือการสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่แข็งแรงกับผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานข้างนอก เพื่อช่วยกันดูแลป้องกันแบบองค์รวมครับ
โอ้โห เรียกว่ามองปัญหาแล้วก็การป้องกันแบบรอบด้านมากๆเลยนะคะ ทั้งในห้องเรียนนอกห้องเรียนแล้วก็เชื่อมโยงกับข้างนอกด้วย
ครับผม ซึ่งแนวทางทั้งหมดนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญที่ภาครัฐ ให้กับการป้องกันยาเสพติดในเยาวชนนะครับ อย่างที่ปรากฏในส่วนคำนำคำนิยมของคู่มือเล่มนี้ จากผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงที่เกี่ยวข้องณปีที่พิมพ์ออกมานะครับ เขาก็จะย้ำถึงความเร่งด่วนของปัญหา แล้วก็สนับสนุนแนวคิดเรื่องทักษะชีวิต ที่เปรียบเหมือนวัคซีน ที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายเลย
ค่ะ การมีแรงสนับสนุนจากระดับนโยบายนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะช่วยให้การนำคู่มือไปใช้มันเกิดขึ้นจริงได้ ซึ่งตรงนี้เราก็นำเสนอในฐานะข้อมูลที่อยู่ในเอกสารนะคะ ไม่ได้แสดงความเห็นทางการเมืองอะไรค่ะ
ครับ เป็นการให้เห็นภาพรวมว่าเรื่องนี้มีความสำคัญในระดับนโยบายด้วย
เอาละค่ะ มาถึงช่วงท้ายๆของการคุยกันวันนี้แล้วนะคะ ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดคู่มือรู้คิดรู้ทันป้องกันยาเสพติดเล่มนี้ ก็นับว่าเป็นเครื่องมือสำคัญชิ้นหนึ่งของคุณครูเลย ที่เปลี่ยนมุมมองจากการให้ข้อมูลอย่างเดียว มาเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันเชิงรุก โดยเน้นพัฒนาทักษะชีวิตที่จำเป็นมากๆตามช่วงวัย ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงม หก เลย เพื่อให้เยาวชนมีรากฐานที่แข็งแรงจากข้างใน
ถูกต้องครับ แนวทางนี้มันตั้งอยู่บนความคิดที่ว่า ถ้าเด็กๆ เยาวชนเรามีทักษะชีวิตที่ดี รู้จักคิด วิเคราะห์ ตัดสินใจ จัดการอารมณ์ตัวเองได้ดี สร้างสัมพันธ์กับคนอื่นได้ดี เขาก็น่าจะมีเกราะป้องกันตัวเองจากสถานการณ์เสี่ยงต่างๆ รวมถึงเรื่องยาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ฟังดูเป็นแนวทางที่มีเหตุผลแล้วก็น่าจะมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ครับผม แล้วจากแก่นของคู่มือนี้เนี่ยมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจชวนให้เราคิดต่อยอดกันได้นะครับ คือแนวคิดเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยทักษะชีวิตที่เราคุยกันเรื่องยาเสพติดเนี่ย จริง ๆ แล้วเราจะเอาหลักการเดียวกันนี้ ไปประยุกต์ใช้เพื่อเตรียมเด็ก ๆ ให้พร้อมรับมือกับความท้าทายหรือปัญหาสังคมอื่น ๆ ที่มันซับซ้อนในยุคนี้ได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ปัญหาที่เด็กๆต้องเจอมันเยอะแยะหลากหลายมิติเหลือเกินนะคะ ทั้งเรื่องสุขภาพจิต การรับมือกับบูลลี่ ความรุนแรง ปัญหาพนันออนไลน์ หรือแม้แต่การรู้เท่าทันข่าวปลอม ข้อมูลที่บิดเบือนต่างๆ
ใช่เลยครับ ถ้าเราเอาหลักการพัฒนาทักษะชีวิต สี่ ด้านนี้ คือการรู้จักตนเองและผู้อื่น การคิดวิเคราะห์ตัดสินใจ การจัดการอารมณ์ และการสร้างสัมพันธภาพเนี่ย ไปปรับใช้สร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องอื่น ๆ เหล่านี้ได้ด้วย ก็น่าจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ เพื่อช่วยให้พวกเขาเติบโตอย่างมีคุณภาพ มีความสุข ปลอดภัยในสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ๆ แบบนี้ได้ ก็เป็นโจทย์ให้เราได้คิดได้พัฒนากันต่อไปครับ
เป็นมุมมองที่เปิดกว้าง แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อยอดได้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะสำหรับการเจาะลึกคู่มือรู้คิดรู้ทันป้องกันยาเสพติดในวันนี้ก็คงต้องขอจบลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมยินดีครับ